บทที่541มรดกหมื่นปีของสถาบันสื่อไหลเค่อ พี่ชายคนที่3โปรดทิ้งทุกอย่างไว้ให้ฉันฮัวอีเฮากอดสวีซานสือและตบหลังเขา สวีซานสือถอนหายใจฉันไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าวันนั้นจะมาถึงฉันจะเขียนจดหมายทันที และขอให้สมาชิกในครอบครัวและแม่ของฉันมาด้วย ฉันหวังว่าแม่ของฉันจะไม่ได้รับผลกระทบจากการโจมตีครั้งนี้ เมื่อมาถึงจุดนี้การแสดงออกของเขาก็มืดลงเช่นกันไม่ว่าอย่างไรราชวงศ์อาณาจักรโต้หลิงก็เป็นญาติของเขา ตอนนี้เขาจะอารมณ์ดีได้อย่างไรเมื่อเขาถูกกำจัดโดยตรง อีเฮาฝากเรื่องนี้ไว้กับฉันแม้ว่าฉันจะไม่มีประสบการณ์ในการปกครองประเทศ แต่ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อรักษาสถานการณ์ที่นี่ให้คงที่ที่สถาบันการศึกษา กองทัพของอาณาจักรโต้หลิงโปรดดูแลอาณาจักรโต้หลิงไม่สามารถยอมโดนอีก ฮัวอีเฮาพยักหน้าและกล่าวว่าพี่ชายคนที่3โปรดรักษาเสถียรภาพของสถานที่แห่งนี้โดยเร็วที่สุด และสร้างพระราชวังขึ้นมาใหม่ฉันจะปล่อยให้กองทัพที่นั่นกลับมาในภายหลัง สงครามนี้เพิ่งเริ่มต้นจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตมันยากที่จะพูด แต่ไม่ว่าจะยังไงเราก็จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อต่อสู้กับอาณาจักรสุริยันจันทราและปกป้องบ้านเกิดของเรา หลังจากกล่าวอำลาสวีซานสือและทุกคนในอาณาจักรโต้หลิงแล้ว ฮัวอีเฮาและถังอูถงก็ออกเดินทางข้ามคืนและมุ่งหน้าตรงไปยังเมืองเชรก ข้อเท็จจริงได้พิสูจน์แล้วว่าข้อผิดพลาดในการตัดสินของฮัวอีเฮานั้นถูกต้องอย่างสมบูรณ์ แน่นอนว่านี่ไม่ใช่การตัดสินของเขาเองทั้งหมดแต่เป็นสิ่งที่จี้จือบอกเขาเป็นการส่วนตัว จี้จือไม่ได้โกหกเขาแต่ฮัวอีเฮาเดาแผนของจี้จือช้าไปหน่อย เมื่อบินไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืนใบหน้าของฮัวอีเฮาเคร่งขรึมและถังอูถงก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยเช่นกัน ใช่แล้วสงครามครั้งนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วจริงๆกองทัพของอาณาจักรสุริยันจันทรายังคงอยู่ที่นั่นในเมืองเชรก ตอนนี้สถานการณ์บนแผ่นดินใหญ่ค่อนข้างวุ่นวายแต่ไม่ว่าจะอย่างไรอาณาจักรสุริยันจันทราก็ได้รับความเหนือกว่าอย่างแน่นอน หากเป็นเช่นนี้ต่อไปไม่มีใครรู้ว่าเมื่อใดการรุกของอาณาจักรสุริยันจันทราจะระเบิดเต็มกำลังเมื่อใด ครั้งนี้แม้ว่าพวกเขาจะทำให้จักรวรรดิอาณาจักรสุรินจันทราสูญเสียกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณระดับราชาสัตว์ร้าย แต่ราชวงศ์ของอาณาจักรโต้หลิงก็ถูกกำจัดไปโดยสิ้นเชิงหมายความว่าอย่างไร ซึ่งหมายความว่าจะมีปัญหาบางอย่างภายในอาณาจักรโต้หลิงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้การมีอยู่ของปัญหานี้ยังหมายความว่าประสิทธิภาพการต่อสู้โดยรวมของอาณาจักรโต้หลิงจะลดลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เป้าหมายหลักต่อไปของอาณาจักรสุริยันจันทราจะไม่ใช่อาณาจักรโต้หลิงแต่เป็นอาณาจักรชิงหลัว ตราบใดที่อาณาจักรชิงหลัวถูกทำลายอาณาจักรโต้หลิงก็จะไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใดบางทีฉันอาจจะต้องต่อสู้เคียงข้างเขาอีกครั้ง เมื่อเขาคิดถึงสิ่งนี้การแสดงออกของฮัวอีเฮาก็ดูแปลกๆเล็กน้อย หลังจากผ่านไปหลายสิ่งความเกลียดชังในใจของเขาก็อ่อนลงจนไม่ทราบขอบเขตเมื่อเทียบกับในอดีต โดยเฉพาะหลังจากที่ได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับจี้จือขี้จือยอมแพ้หลายสิ่งเพราะความเกลียดชัง ตอนนี้เธอกลายเป็นราชินีและเทพเจ้าแห่งสงครามแต่เธอไม่มีความสุข บางทีในบางช่วงเวลาอาจถึงเวลาที่ต้องแก้ไขปัญหาระหว่างคุณกับเขา เมื่อเขาคิดถึงสิ่งนี้หัวอีเฮาไม่รู้ว่าทำไมแต่เขารู้สึกถึงความขี้ขลาดในบ้านเกิดของเขา เขาลังเลเล็กน้อยที่จะเผชิญหน้ากับบุคคลนั้นชายที่เขาเคยเกลียดมาก แต่ตอนนี้กลับมีความเคารพนับถือบ้างแล้ว เมื่อทั้งสองกลับไปที่เมืองเชรคก็เป็นเวลารุ่งสางแล้วเมืองเชรคเงียบสนิท แต่ก็คลุมเครือเรายังสัมผัสได้ถึงบรรยากาศอันหนาวเหน็บอันแข็งแกร่ง ทั้งสองมาถึงศาลาโพไซดอนอย่างรวดเร็วหัวอีห้าเข้าไปในศาลาโพไซดอนทันทีหลังจากโค้งคำนับต้นไม้สีทองเป็นนิสัย พวกเขาไม่ได้ปิดบังรัศมีของตนและการมาถึงของคนทั้งสองก็ปลุกคนในศาลาท้องทะเลให้ตื่นจากการทำสมาธิ หัวอีห้าวและถังอูถงยืนอยู่ในห้องโถงและรออย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ถังอูถงริเริ่มที่จะจับมือของหัวอีห้าวและพูดเบาๆอีห้าวโปรดคุยกับฉันทีหลังให้แน่ใจว่าได้มั่นคง หัวอีห้าวเข้าใจสิ่งที่เธอหมายถึงและพยักหน้าอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า หลังจากนั้นไม่นานผู้เฒ่าทุกคนของศาลาโพไซดอนก็ลงมาจากชั้นบนทีละคน เมื่อพวกเขาเห็นคนสองคนเต็มไปด้วยฝุ่นผู้เฒ่าส่วนใหญ่ก็แสดงสีหน้าประหลาดใจ เพราะในความประทับใจของพวกเขาทั้งสองควรอยู่ในนิกายถัง ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาไม่ได้ปรากฏตัวที่การประชุมในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ผู้เฒ่าเสวียนเพิ่งบอกว่าการเพาะปลูกของหัวอีเฮายังคงไม่เสถียรเนื่องจากการพัฒนาของเขา ดังนั้นเขาจึงอยู่ในนิกายถังเพื่อซ่อมแซมโซ่ของเขา เมื่อผู้เฒ่าเสวียนเห็นสีหน้าเศร้าหมองของหัวอีเฮาเขาก็เข้าใจทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น เขาถอนหายใจแล้วเดินเช้าไปที่ที่นั่งหลักแล้วนั่งลงเขาโบกมือให้ทั้งสองแล้วพูดว่าคุณนั่งลงด้วย หัวอีเฮาส่ายหัวอย่างเงียบๆฉันขอโทษผู้เฒ่าเสวียนฉันนั่งนิ่งไม่ได้ ดังนั้นฉันควรยืนดีกว่า ผู้เฒ่าเสวียนหายใจเข้าลึกๆดวงตาของเขาเป็นประกายแล้วเขามองไปที่หัวอีเฮาสิ่งที่เขาเห็นคือดวงตาที่ดื้อรั้นของหัวอีเฮา ผู้เฒ่าเสวียนพยักหน้าและพูดว่าเอาละตอนดึกเขาปลุกเราด้วยลมหายใจแห่งจิตวิญญาณของเขาเกิดอะไรขึ้น หัวอีเฮาพยักหน้าให้ผู้เฒ่าเสวียนจากนั้นเขาและถังอูถงก็โค้งคำนับผู้อาวุโสทั้งหมดพร้อมกัน เขายืดหลังและพูดด้วยเสียงทุ้มอูถงและฉันเพิ่งกลับมาจากอาณาจักรโต้หลิง อาณาจักรโต้หลิงหลังจากได้ยินสิ่งที่เขาพูดใบหน้าของผู้เฒ่าทุกคนก็อดไม่ได้ที่จะแสดงความประหลาดใจ ผู้เฒ่าซ่งอดไม่ได้ที่จะถามทำไมคุณถึงไปที่อาณาจักรโต้หลิง หัวอีเฮาหลับตาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ฉันไปที่อาณาจักรโต้หลิง และได้เห็นการทำลายล้างของราชวงศ์ของประเทศหนึ่ง อะไรนะ ทันทีที่เขาพูดเช่นนี้ทุกคนในกลุ่มผู้ชมก็ตกตะลึงแม้แต่ผู้เฒ่าเสวียนก็ไม่สามารถนั่งนิ่งได้อีกต่อไป เขาก็ลุกขึ้นยืนและจ้องมองไปที่หัวอีเฮาอีเฮาคุณต้องรับผิดชอบต่อคำพูดของคุณ หัวอีเฮาพูดอย่างเจ็บปวดรับผิดชอบรับผิดชอบฉันสามารถรับผิดชอบทุกอย่างได้ แต่แม้ว่าฉันจะรับผิดชอบอีกครั้ง ฉันสามารถช่วยชีวิตราชวงศ์ของประเทศนับพันชีวิตได้หรือไม่น้อยกว่า1วันที่ผ่านมา เมืองหลิงโตเมืองหลวงพวกเขาถูกโจมตีโดยกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณระดับราชาสัตว์ร้าย2กลุ่ม และระดมยิงใส่เมืองหลวงของอาณาจักรโต้หลิงด้วยกระสุนปืนใหญ่นำวิถีวิญญาณระดับ9ที่สร้างขึ้นเอง ที่พระราชวังถูกทำลายจนราบคาบและราชวงศ์ทั้งหมดก็ถูกกวาดล้างไป อาณาจักรโต้หลิงกำลังรวบรวมสมาชิกราชวงศ์และสมาชิกราชวงศ์เกือบทั้งหมดก็เข้าร่วมด้วย ในขณะนี้เขาบอกรายละเอียดว่าเขาพาทุกคนจากนิกายถังไปยังอาณาจักรโต้หลิงได้อย่างไร จากนั้นเดาว่าอาณาจักรสุริยันจันทราจะดำเนินการตัดศีรษะ จากนั้นจึงไปที่พระราชวังเช่นกัน เป็นการเผชิญหน้ากันในรายละเอียดครั้งต่อไปของเขา เสียงของฮัวอีเฮาลึกเล็กน้อยและน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและทำอะไรไม่ถูก ไม่ว่าฉันจะฆ่าวิศวกรได้กี่คนในอาณาจักรสุริยันจันทราฉันก็ไม่สามารถยกเลิกการทำลายราชวงศ์ ของอาณาจักรโต้หลิงได้นั่นคือราชวงศ์ของประเทศวิธีการของอาณาจักรสุริยันจันทรานั้นโหดเหี้ยมอย่างยิ่ง พวกเขาคำนวณแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับอาณาจักรโต้หลิงหากไม่มีราชวงศ์ แต่ชนชั้นสูงของอาณาจักรโต้หลิงล้วนอยู่ในเมืองเชรคของเรารอคอยสงครามที่ไม่มีวันเกิดขึ้น เกิดความเงียบทั่วทั้งศาลาท้องทะเลและจากนั้นการหายใจของผู้อาวุโสทั้งหมดก็เริ่มเร็วขึ้นเล็กน้อย พระราชวังอาณาจักรโต้หลิงถูกโจมตีซึ่งไม่น่าเชื่อสำหรับพวกเขาเลย ผู้เฒ่าจ้วงอดไม่ได้ที่จะพูดด้วยความโกรธกองทหารของอาณาจักรโต้หลิงทำอะไรเพื่อหาอาหาร วิศวกรวิญญาณสองกลุ่มได้แอบเข้ามาและพวกเขาไม่รู้เรื่องนี้เลย ฮัวอีเฮาส่ายหัวและพูดว่าไม่เพียงแต่อาณาจักรโต้หลิงเท่านั้น แต่ถึงแม้ว่ามันจะถูกแทนที่ด้วยอาณาจักรชิงหลัว สถานการณ์ก็จะไม่ดีขึ้นมากนัก ความได้เปรียบของอาณาจักรสุริยันจันทราในเครื่องมือนำทางวิญญาณก็เพียงพอที่จะเอาชนะ กลุ่มวิศวกรนำทางวิญญาณหลายร้อยคนแอบเข้าไปในประเทศโดยไม่ถูกค้นพบ ท้ายที่สุดแล้วเขตแดนของประเทศใดๆก็ยาวนานมากปัญหาสำคัญคือผู้ที่แข็งแกร่ง และชนชั้นสูงที่แท้จริงของอาณาจักรโต้หลิงไม่ได้อยู่ในประเทศนั้น และเมืองหลวงก็ว่างเปล่าที่สุดไม่อย่างนั้นก็จะได้มาง่ายขนาดนั้น ชายชราพูดอย่างเย็นชาถ้าอย่างนั้นคุณก็โทษพวกเราหรือคุณโทษพวกเราที่ไม่ฟังคำแนะนำของคุณเหรอ เราจะยอมแพ้การป้องกันเมืองเชรคและบอกพวกเขาว่าอย่ามาได้ไหม แม้ว่าเราจะไม่ปล่อยให้มาและอาณาจักรชิงหลัวมาพวกเขาจะไม่มาเหรอ ฮัวอีเฮาเงียบแน่นอนว่าเขารู้ว่านี่ไม่ใช่ความผิดของผู้เฒ่าโดยสิ้นเชิงและทุกคนก็คิดถึงสถาบันสื่อไหลเค่อ เขาส่ายหัวเงียบๆฉันขอโทษเพื่อนทหารผ่านศึกอารมณ์ของฉันควบคุมไม่ได้เล็กน้อย เมื่อฉันดูเมืองหลิงโตกลายเป็นซากปรักหักพังฉันจะไม่มีวันลืมภาพนั้น ฉันขอโทษฉันรู้สึกว่าตัวเองฉันไม่อยู่ในการควบคุมอีกต่อไปฉันเหมาะสมที่จะรับหน้าที่เป็นสมาชิกของศาลาท้องทะเล ฉันลาออกจากการแต่งตั้งเป็นสมาชิกของศาลาท้องทะเล ขณะที่พูดสิ่งนี้หัวอีเฮาดึงถังอูถงถอยหลังไป 2-3 ก้าวจากนั้นโค้งคำนับผู้อาวุโสด้วยความเคารพ จากนั้นดึงถังอูถงแล้วหันหลังกลับเพื่อจากไป หยุดผู้เฒ่าซ่งตะโกนด้วยความโกรธและตะโกนเรียกหัวอีเฮา ในเวลานี้จำนวนผู้อาวุโสในศาลาท้องทะเลยังไม่สมบูรณ์คณบดีทั้งสี่และจางเล่อเสวียนไม่ได้อยู่ที่นี่ ในฐานะคนหนุ่มสาวในบรรดาสมาชิกของศาลาท้องทะเลพวกเขาทั้งหมดอยู่ในแนวหน้า เตรียมพร้อมสำหรับสงครามจากอาณาจักรสุริยันจันทราได้ตลอดเวลา ดังนั้นผู้เฒ่าในปัจจุบันจึงมีอายุมากกว่าทั้งหมด หัวอีเฮาหยุดแต่ก้มศีรษะลง ผู้เฒ่าซ่งพูดด้วยความโกรธนี่คือศาลาท้องทะเลไม่ใช่นิกายถังของคุณ คุณสามารถมาและจากไปเมื่อคุณต้องการทำไมคุณไม่ทำถ้าคุณไม่อยากทำ หัวอีเฮาก้มศีรษะลงและไม่พูดอะไร ผู้เฒ่าซ่งมองเขาอย่างเย็นชาฉันรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่คุณกำลังคิดว่าการตัดสินใจของเราผิด เนื่องจากการขอความช่วยเหลือของเราอาณาจักรโต้หลิงจึงถูกโจมตีและราชวงศ์ก็ถูกทำลายใช่ไหม หัวอีเฮาส่ายหัวแล้วพูดว่าผู้เฒ่าซ่งฉันไม่คิดอย่างนั้น ฉันแค่คิดว่าความรับผิดชอบบนบ่าของสถาบันนั้นหนักเกินไป มรดกหมื่นปีคือการสะสมของสถาบันและหลักฐานของวิทยาลัยแต่ก็เป็นภาระที่หนักหน่วง ทำให้เราไม่สามารถคิดอย่างมีเหตุผลหรืออนุรักษ์นิยมเกินไปได้สนามรบแล้วสู้ต่อไป ในการสู้รบแบบเผชิญหน้าเราไม่มีโอกาสเลยเมื่อเผชิญหน้ากับอาณาจักรสุริยันจันทรา ดังนั้นฉันทำได้เพียงใช้พลังเท่านั้นกล่าวอย่างตรงไปตรงมามันเป็นการสมรู้ร่วมคิด ด้วยวิธีนี้เท่านั้นจึงจะอ่อนแอลงได้อย่างต่อเนื่องฝ่ายตรงข้ามและพบโอกาสอันริบหรี่ ฉันไม่สามารถปล่อยให้สถาบันการศึกษาต้องละอายใจกับฉันได้ดังนั้น ฮะหลังจากได้ยินสิ่งที่เขาพูดผู้เฒ่าทุกคนที่แต่เดิมดูเศร้าหมองก็อดไม่ได้ที่จะตัวแข็งทื่อ เดิมทีพวกเขาทั้งหมดคิดว่าหัวอีห้าวลาออกจากการเป็นสมาชิก ของศาลาท้องทะเลเพียงเพื่อแสดงอารมณ์ของเขาโดยไม่คาดคิดเขายังคงมีความคิดเช่นนั้น ผู้เฒ่าเสวียนพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มอีห้าวคุณคิดว่าเราไม่สามารถทนต่อการสมรู้ร่วมคิดแม้แต่น้อยได้หรือไม่ ชื่อเสียงของสถาบันเป็นสิ่งสำคัญแต่ชื่อเสียงไม่สามารถรับผิดชอบได้ คุณพูดถูกสถาบันได้สะสมชื่อเสียงนับพันประสบการณ์หลายปีถือเป็นความรับผิดชอบอันหนักหน่วงสำหรับเรา แต่เราต้องแบกรับความรับผิดชอบนี้หากราชวงศ์โต้หลิงถูกทำลายเราก็มีความรับผิดชอบบางอย่าง แต่เชรคจะต้องไม่ปล่อยมันไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ฮัวอีเฮากล่าวว่าฉันขอโทษผู้เฒ่าเสวียนเพื่อที่จะต่อสู้กับอาณาจักรสุริยันจันทรา ในบางกรณีฉันยังต้องใช้ความสามารถที่คล้ายกับของปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้าย นี่คือสิ่งที่สถาบันจะไม่ยอมให้มีอยู่จริงฉันไม่สามารถปล่อยให้สถาบันที่มีชื่อเสียงนี้ได้ ผู้เฒ่าเสวียนพูดอย่างใจเย็นเจ้าเด็กโง่เจ้าคิดมากเกินไปหมายความว่าอย่างไร ฮัวอีเฮามองไปที่ผู้เฒ่าเสวียนด้วยความประหลาดใจ การปรากฏตัวของปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายในสถาบันสื่อไหลเค่อใช่ไหม ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายนั้นเป็นศัตรูของเราอย่างแน่นอน แต่ในโลกนี้ไม่มีความสามารถที่ชั่วร้ายอย่างแท้จริง มีเพียงคนชั่วร้ายเท่านั้นพลังอันทรงพลังเมื่อใช้ในสงครามคือการฆ่าแต่ที่อื่นๆแล้วบางทีสิ่งที่เขาหมายถึง มันมี ผลดีเช่นเดียวกันกับความสามารถของปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้าย คุณคิดว่าเราไม่รู้ว่าคุณใช้พลังแบบนั้นเพื่อช่วยสถาบันเมื่อมีคลื่นสัตว์ร้ายอยู่ในป่าชิงโต้หรือไม่ นอกจากนี้การสะสมของสถาบันมาเป็นเวลาหลายพันปีได้มอบความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงให้กับเรา แต่ในทำนองเดียวกันการสะสมของสถาบันมาเป็นเวลาหลายพันปีได้นำชื่อเสียงมาให้เราสั่นคลอนได้ ด้วยข่าวลือเพียงไม่กี่เรื่องที่สร้างโดยอาณาจักรสุริยันจันทราเท่านั้น คุณรู้ไหมว่าทำไมอาณาจักรสุริยันจันทราไม่กล้าแตะต้องเราง่ายๆนอกจากเหตุผลส่วนตัวของคุณแล้ว ยังเป็นเพราะพวกเขากลัวว่าหากพวกเขาแตะต้องเราขวัญกำลังใจทางทหารของพวกเขาจะไม่มั่นคง สถาบันสื่อไหลเค่อของเราซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาอันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบัน คือวิหารที่ปรมาจารย์ญาณทุกคนใฝ่ฝันไม่มีปรมาจารย์วิญญาณคนใดที่จะไปถึงระดับของเราได้อย่างง่ายดาย แม้แต่ปรมาจารย์ดวงวิญญาณของอาณาจักรสุริยันจันทรา สำหรับอาณาจักรโต้หลิงนั้นน่าเสียดายที่เราทุกคนมาถึงแต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่เราทำได้คือช่วยให้อาณาจักรโต้หลิงสร้างความมั่นคงให้กับประเทศให้มากที่สุด และในขณะเดียวกันก็ต่อสู้กับกองทัพอาณาจักรสุริยันจันทราอีเฮ้าไม่ว่าคุณต้องการทำอะไร แค่ทำมัน สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือควบคุมกองทัพของอาณาจักรสุริยันจันทราให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในเมืองเชรค ผู้เฒ่าซ่งเดินช้าๆไปหาฮัวอีเฮ้าเธอเตี้ยกว่าฮัวอีเฮ้าและทำได้แค่มองหน้าเขาเท่านั้น เด็กน้อยบางครั้งมันก็ไม่ใช่ความคิดที่ดีที่จะเปลี่ยนใจเกี่ยวกับบางสิ่ง ถ้าอาณาจักรทั้งสองถูกทำลายทั้งหมดชนชั้นสูงของพวกเขายังคงอยู่ในเมืองเชรคนั่นหมายความว่าอย่างไรมันหมายถึงความหวัง ตอนนี้สถาบันได้เปิดการวิจัยของเราเกี่ยวกับคู่มือวิญญาณและเนื้อหาทั้งหมดในห้องสมุด ของระบบศิลปะการต่อสู้ให้กับปรมาจารย์วิญญาณชั้นยอดจาก3อาณาจักร เราทำไม่เก่งเรื่องสงคราม แต่ความสามารถของเราคือมรดก หลังจากได้ยินสิ่งที่ผู้เฒ่าซ่งพูดหัวอีห้าวก็ตกใจ เขาไม่เคยคาดหวังว่าสถาบันจะใช้วิธีนี้เพื่อต่อสู้กับการสมรู้ร่วมคิดของอาณาจักรสุริยันจันทรา สีหน้าของผู้เฒ่าซ่งดูอ่อนโยนขึ้นมากและเขาก็ตบไหล่ของหัวอีห้าวเบาๆหนุ่มน้อยมันถูกต้องแล้วที่จะมีจิตใจที่ใจดีและกล้าหาญ อย่างไรก็ตามคุณต้องจำสิ่งหนึ่งไว้ไม่ว่าเวลาใดก็ตามสถาบันการศึกษามันจะไม่เป็นอย่างนั้น เป็นภาระแก่เจ้าและจะไม่สร้างภาระหนักที่สุดแก่เจ้าพวกเราคนแก่ยังไม่ตาย และความรับผิดชอบเหล่านี้จะไม่เป็นภาระจนกว่าวันหนึ่งเราทุกคนจะตายในบ่าของรุ่นเจ้า จะเป็นเพียงการสนับสนุนของคุณตั้งแต่วันที่คุณเป็นสมาชิกของศาลาท้องทะเลเราได้เลือกที่จะไว้วางใจคุณโดยไม่มีเงื่อนไข ผู้เฒ่าซ่งเสียงของหัวอีเฮาสั่นสถานและสำลักดวงตาของถังอูถงเป็นสีแดงอยู่แล้ว ผู้เฒ่าเสวียนก็ยืนขึ้นและมาหาผู้เฒ่าซ่งด้วยสีหน้าเศร้าสร้อยผู้เฒ่าซ่งพูดถูก พวกเราแก่แล้วยังมีชีวิตอยู่ และเราจะยึดมั่นในความรับผิดชอบนี้แต่คุณไม่ผิดหรอก เราเป็นคนอนุรักษ์นิยมเกินไป และสิ่งที่เราขาดคือจิตวิญญาณของคุณเติบโตขึ้นและมีความสามารถเพียงพอที่จะปกป้องตัวเองได้ ฉันเชื่อว่าคุณจะสามารถพลิกกระแสของสงครามได้ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่เชรคจะไม่ตกไปอยู่ในมือศัตรู ทันใดนั้นหัวอีห้าวก็ถอยหลังไป 2-3 ก้าวและด้วยเสียงป๊อบเขาก็คุกเข่าลงและโค้งคำนับผู้อาวุโสทุกคน หลังจากโค้งคำนับ3ครั้งเขาก็ลุกขึ้นอีกครั้งจับมือของถังอูถงแล้วหันหลังกลับ เมื่อมองดูเขาจากไปมีความโล่งใจในดวงตาของผู้เฒ่าเสวียนว่าเด็กคนนี้โตขึ้นจริงๆฉันอิจฉาผู้เฒ่ามู่จริงๆที่มีลูกศิษย์ที่ดีเช่นนี้เมื่อมีเขาอยู่ที่นี่ไฟของเชรคก็จะไม่มีวันดับลงแต่ฉันไม่รู้ว่าเขาจะไปที่ไหนในอนาคต ผู้เฒ่าซ่งกล่าวอย่างเศร้าใจเด็กคนนี้พูดถูกจริงๆเราได้รับภาระหน้าที่มากเกินไปมาโดยตลอด ฉันหวังว่าแผ่นดินใหญ่จะผ่านความยากลำบากในครั้งนี้ได้ ผู้เฒ่าเสวียนกล่าวว่าคุณคิดว่าเด็กคนนี้จะทำอย่างไรต่อไป ผู้เฒ่าจ้วงยืนขึ้นแล้วพูดว่าฉันเดาไม่ออกว่าเขาจะทำอะไร แต่เมื่อมองเขาแบบนั้น ฉันเกรงว่ามันจะเป็นการเคลื่อนไหวที่น่าตกใจอย่างแน่นอน ไม่เช่นนั้นด้วยตัวละครของเด็กคนนี้เขาจะไม่เลือกที่จะทำในเวลานี้ต่อไปโปรดลาออกจากศาลาท้องทะเล หัวใจของผู้เฒ่าเสวียนขยับและคิ้วของเขาขมวดเล็กน้อย หลังจากออกจากศาลาท้องทะเลหัวอีห้าวก็จับมือถังอูถงและออกจากสถาบันสื่อไหลเค่อโดยตรงและกลับไปที่นิกายถัง เป้ยเป้ยยังไม่ได้พักผ่อนหรืออีกในหนึ่งนิกายถังทั้งหมดยังไม่ได้พักผ่อน นับตั้งแต่กองทัพของอาณาจักรสุริยันจันทันบุกเข้าไปในดินแดนนิกายถังทั้งหมดก็ปฏิบัติการเหมือนหุ่นยนต์ เพราะมีเพียงหอแนะแนววิญญาณนิกายถังเท่านั้น ที่สามารถสร้างอุปกรณ์นำทางวิญญาณที่ทรงพลังพอที่จะทำให้การอยู่รอดของสถาบันเชรคแข็งแกร่งขึ้น น้องชาย เป้ยเป้ยที่ดูเหนื่อยล้ารู้สึกหัวใจเต้นแรงเมื่อเห็นทั้งสองมีสีหน้าเศร้าหมอง ปฏิกิริยาแรกของเขาคือมีบางอย่างเกิดขึ้นซานซือและคนอื่นๆอยู่ที่ไหนพวกเขาอยู่ไม่ได้เป้ยเป้ยสูญเสียเสียงของเขา